อยู่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วเอาแล้ว เร็วยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา ยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมามึงบอกเออ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงาน Small Fish อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ หมายอีกหนึ่งหมาย โดยการใช้เขียดสดเหมือนเดิมครับ ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่
เก็ดซิ่งเก็ดซิ่ง
เขียดซิ่งนะฮะ เหมือนเดิมครับ เหยื่อตัวเดิม เดี๋ยววันนี้เรามาดูผลงานกันครับ ว่าจะมี ตัว เล็กตัวใหญ่ได้ไซส์กันบ้างไหม เดี๋ยววันนี้ลอง test สระนี้ก่อนควายเพิ่งลงไปเมื่อกี้ มาครับผม มิกเอาถุงนี่มาให้ลุงบ้างดิเดี๋ยวหมาแล้ว
มาที่ตรงขนมอะ มาดูแต้มแรกครับผม เขียดสดครับ
เขียนเสียแย่
เต็มปากเต็มคอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วเอาแล้ว เร็วยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา ยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมามึงบอกเออนี่มาโชว์หน้ากล้อง เอาโชว์หน้ากล้อง นี่กล้องนี่กล้องลุงนี่ อ๋อนี่ครับผม นี่ครับ น้องมิกครับผมมาแล้วหนึ่งแต้มเอา ไปตรงลุงหนึ่งก่อน
เฮ้ย รับยาวเลยดีกว่า ลองทำการ
กิน action อะไรวะ
ไม่บอก ลุกมึง ดูลุกมึง
กัดนะครับ อยู่ครับ <laughs> ตัวแรกมาแล้ว กัดเบามากเลยนะครับกัดแทบไม่รู้สึกเลย ครับไปดูตัวต่อไปกันนะครับ นี่ฮะแต้มที่สอง มาแล้ว <laughs> ครับไปดูกันตัวต่อไป
กัดตรงหน้าเลย โอ้โหไม่อยู่ เฮ้ย ปลาอะไรเนี่ย
พี่ออน
ปลาชะโอนนะครับหรือปลาเนื้ออ่อน
กัดลงวิง
นี่
นี่แหละอิสะนั่นที่เจอกันน่าจะเป็นที่เชื่อนี้นี่แหละเนี่ย
โดนลูก หนึ่งโดนนะครับ
ที่มัน
ถ่ายอยู่
หัวซิ่งอ่ะ
มีแต่หัวอย่างเดียวมันกัดกัดอ่ะ โอ้เจ๊มา3 4ตัว กัดเลย
หัวซิ่งหัวซิ่ง
นี่
หัวซิ่ง
หนึ่ง กัดนะครับ อยู่ครับ
วันฟ้าหน้ากลัว
แต้มที่สาม <laughs> ไปดูตัวต่อไปกันครับ อยู่ครับ
ตกยังไงวะ
แต้มที่สี่
เดี๋ยวเพิ่งทำถอยก่อน
ครับ ไปดูตัวต่อไป
ให้ลุกหมุนดิ
เอา เร็ว
นั่นหนึ่งโดนนะครับ
อืม
บิ๊กสมอลฟิตไปจัดการครับ
อ่ะ หมุนมา รุดเตือมั่งป๋า ไอ้ นี่เป็นไง นี่ เขียดพังด้วย
โชว์ นะ
เฮ้ยกูมีกล้อง
ตาเหรอ
ไอ้เบสมันมอบให้กูแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายกดถ่ายไม่ติดนะครับ ครับไปดูกันตัวต่อไป ช็อตได้ไม่ได้นะครับ วันนี้ ช่อง Small Fish ของเราก็จบแล้วนะครับ กับเขียดซิ่ง นี่ก็ได้ปลารวมครับ3 คน ได้ปลาไม่เท่าไหร่ครับช่วงเย็นประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ เราได้ปลาเท่านี้ ครับ
ได้ปลาเนื้ออ่อนหนึ่งแต้มนะครับเป็นปลาชะโอนนี่เห็นไหม นี่เลย แก้มช้ำเลย นอกนั้นก็เป็นปลาช่อนไซส์น้อยๆเล็กๆครับผม
นะครับ คอยติดตามกันนะครับว่าวันหน้าจะเป็นคลิปอะไรวันนี้ช่อง Small Fish ของเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ